ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ชูเราอยู่หน้า Krispy Kreme นะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราไปฉีดวัคซีนได้ครบกำหนดแล้วนะคะสองเข็มนะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันนะคะว่าเขาบอกว่าเขาอ่ะให้โดนัทฟรีนะคะสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนนะ ก็จะให้สามีนะ เข้าไปดูสิ
ทดลองใช่ไหม
ทดลอง
โอ้ย
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกบเคยเห็นกบเคยเห็นที่แบบว่าอ่าเขายังไม่ได้ครบสองโดสนะคะเพื่อนๆเขาก็ได้ฟรีนะแต่พวกเราลองดูนะคะว่าพวกเราฉีดครบสองโดสแล้วนะคะสองเข็มแล้วนะคะมันจะยังมีฟรีอยู่หรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆจ๋าลุ้นไปด้วยกันกบจะเปิดวิดีโอยาวเลยนะ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าพวกเราจะได้ฟรีไหม เอาได้นะคะ ได้ฟรีนะคะ ที่รักยืนอยู่ตรงนั้นหน่อยยืนอยู่ตรงนั้น หนึ่งหนึ่งสอง สาม สามสามโอเค good เราก็ได้โดนัทฟรีจริงๆนะคะเพื่อนๆนี่คือที่รักกระดาษมันต้องพลิกไปข้างหน้า นะคะเราครบสองโดสนะคะเพื่อนๆเราก็ได้โดนัทฟรีนะคะกี่ชิ้นที่เราทำทำนี่ two สองสองสองคนก็สองชิ้น
โอเคอยากได้กล่องนึงก็ไปซื้อให้
โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็มาทดลองดูนะคะว่ามันจริงอย่างที่เขาบอกไหมคะว่าอ่า Krispy Kreme นะคะสำหรับท่านที่ฉีดวัคซีนนะคะครบ หรือไม่ครบก็ตามนะคะก็มารับโดนัทฟรีนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่บอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะเย้เป็นเรื่องจริงนะคะที่เราได้โดนัทฟรีนะคะ สองชิ้นจะเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นข้างในเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆโดนัทน้ำตาล
ธรรมดา
original นั่นแหละหนูว่า โอเค ก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ในอเมริกานะคะก็ไปรับโดนัทฟรีได้นะคะเพื่อนๆที่ไหนนะ Krispy Kreme นะคะ สามารถไปรับโดนัทได้ฟรีนะคะคือหนึ่งท่านต่อหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อนๆจ๋าเขาก็กบเคยดูคนอเมริกาที่รักไปได้กบเคยดูคนอเมริกานะคะเขาก็ยัง ยังไม่ครบสองโดสนะคะหรือยังไม่ครบสองเข็มเขาไปฉีดเข็มเดียวนะคะเข็มเขาก็ได้เขาก็ได้ว่าโดนัทฟรีนะคะแต่พวกเราครบสองโดสนะคะก็จริงๆกบชวนสามีมานะตั้งแต่เข็มแรกนะว่าที่รักเราที่รักลองดูซ้ายมือด้วยนะรถเรามา เรามาเอาไหมสามีบอกว่า
ผมซื้อแล้วนะผมซื้อแล้ว
เราวันนั้นวันนั้นเราซื้อไงคะเพื่อนๆแต่เราอ่ะไม่ได้คิด วันนั้นพอเราฉีดวัคซีนเสร็จเราก็มาซื้ออ่าโดนัทกันนะคะแต่เราไม่ได้คิดว่าฟรีเพราะเราซื้อแล้วไงเนาะมันก็กินไม่ทันหรอก แล้วทีนี้พอเข็ม
I'm telling you.
พอฮะแน่ใจ <laughs> พอเข็มที่สองนะคะ ก็ เมื่อกี้ ก็ ออกมาจากวอลมาร์ทนะคะ มันใกล้กันนะ ที่ที่โดนัทกับวอลมาร์ทก็ก็ไอเดียสามีว่าไปไหมไปลองไหม ว่ามันจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะว่า Krispy Kreme ให้โดนัทฟรีสำหรับท่านที่ รับวัคซีนนะคะ ก็เป็นเรื่องจริงนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็รักษาสุขภาพหูรถคันนั้นวู้ไปแล้วเฟี้ยวฟ้าว โอเคค่ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปค่ะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบาย